สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาเคลื่อนไหวแล้วหลังกรรชัยเตือนจ่อโดนฟ้องยุ่งคดีแตงโมสืบเนื่องจากกรณีพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้พูดบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดาว่าอาจจะมีการดำเนินคดีกับหลายๆคนที่ทำให้เรื่องบิดเบี้ยวรวมถึงประเด็นห้าคนที่อยู่บนเรือถูกพาดพิงเขาอาจจะฟ้องถ้าข้อเท็จจริงออกมาว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คนไปกล่าวว่าเขาน่าจะต้องโดนเท่าที่ทราบได้ยินมาเช่นแอนนาหรือหมอของขวัญฝากเตือนไปเลยแล้วกันเขามีการตั้งทนายจะฟ้องกลับกันเหมือนไปพูดแล้วข้อมูลไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงล่าสุดแอนนาหลังทราบเรื่องแล้วก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีว่าเราแทบไม่ได้แตะคดีหรือยุ่งอะไรแต่ก็ดีเหมือนกันคนจะได้ตามคดีต่อกันยาวๆฝากทุกคนไปตามคดีนะคะแอนนาโอเคถ้าเราผิดเราก็ยอมรับถ้าไม่ผิดเราก็สู้ไปแต่สิ่งที่สังคมยิ่งต้องสนใจคือคดีนี้อย่าให้เรื่องอื่นมาเบี่ยงเบนประเด็นท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ